เต้ย ภูวเนตร ทองคุ่ย เด็กเนิร์ดจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐม เริ่มจากการดูพ่อเตะฟุตบอลเล่นมาตั้งแต่เด็กเป็นแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอล เต้ยเล่นฟุตบอลเยาวชนมาทุกรายการทั้งกรมพละแชมป์กีฬาเจ็ดสี และเป็นตัวแทนประเทศตั้งแต่อายุ สิบห้า นักเตะยอดเยี่ยม Kings Power ได้ไปอังกฤษชมสโมสรเลสเตอร์ และมีชื่อ สามสิบสาม คนติดฟอกนั้นรุ่นที่ สี่ เริ่มเข้าสารระบบทีมชาติตั้งแต่ ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบ ทัวร์นาเมนต์ล่าสุดคือ ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่ม G ที่โอมาน เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ทำ สอง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ กับเกมที่เจออัฟกานิสถานและฟิลิปปินส์ เป็นผลงานที่เต้ยฝากไว้กับทีมชาติ ในยุคซัลบาดอร์ บาเรโร กาเซียเป็นเฮดโค้ชและร่วมรุ่นกับชนภัทรบัวพันธ์ สิทธาบุญล่า คคนะคำยก ส่วนในลีกอาชีพเล่นให้นครปฐมยูไนเต็ด สอง ปี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปี สองพันยี่สิบสอง ใน Thaileague สอง แต่ไม่ได้รับโอกาส ลงสนามเพียง หนึ่ง เกม สำรอง สี่ เกมยิง หนึ่ง ประตูจาก สอง ฤดูกาล และย้ายมาทัพหลวงยูไนเต็ดทีมร่วมเมืองเมื่อปีที่แล้ว ลง ยี่สิบห้า เกม ยิง แปด ประตูรวมทุกรายการ และในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ทับสองพันยี่สิบห้า ลงไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด เกม ยิง สิบสอง ประตูรวมทุกรายการ เป็นศูนย์หน้าไทยอีกคนหนึ่งที่รอวันเติบโต ในวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น